สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG เจ้าของช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย วันนี้ก็จะลงให้ 2 สูตรเลยนะ สูตรเม็ดเดียวกับสูตรแยกนอยนะ อยู่ในคลิปเดียวกันเลย วันที่ 4 เดือน 9 ปี 6วันที่ 4 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็เหมือนเดิมนะ เข้านอยเดียวเหมือนเดิม เป็นฮานอยปกตินะ 4994 นอยเดียว ก็ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดก็ฝากพี่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม
แนวทางหวยฮานอย 4 เดือน 1 ปี 69 นะครับผมนะอันดับแรกก็จะมาเริ่มจากหวยฮานอยเม็ดเดียวกันก่อนเนาะเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ผมให้ 9 นะก็จะเข้าเป็น 9 อะไร 94 รอบปกตินะสำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมี 1 มานะ 1 นี่หลายทุกวันเลย วันนี้เอา 1 นะครับทุกคนนะก็จะมี 15 16 17 13 14 18 นะกัน 10 แล้วก็ 12 เน้นเป็นปกติกับ VIP นะ มี 1 มาแน่นอน 1 แน่นอน ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับนะ 15 16 17 18 15 16 17 แล้วก็ 18 ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษวันนี้มี 4 นอยก็ต้องเป็นกาซาดก่อน เอากาซาดก่อน กาซาดนะครับ วันนี้ 5 กับ 4 หลงเดือนละเดือน 1 ไม่ใช่เดือน 12 4 เดือน 1 69 5 กับ 4 นะครับ ก็จะมี 59 51 57 49 41 47 นะ กัน 56 52 46 แล้วก็ 42 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 5 นะ ตัวฟันเป็นเลข 5 ตัวเน้น 59 51 57 แล้วก็ 47 สำหรับกาซาดนะครับก็ ขอให้มาลงงวดนี้งวดแรกของปีนะหวยฮานอยกาซาดเนี่ยขอให้มีขอให้มา ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ได้ 1 กับ 5 นะครับนะ 1 กับ 5 นะครับ มี 16 17 10 56 57 แล้วก็ 50 กัน 14 54 12 แล้วก็ 52 ตัวฟันเป็นเลข 1 เป็นเลข 1 นะครับ วันนี้ผมให้ 1 กับ 5 นะ ก็อย่าลืมเอา 1 กับ 5 มาจับคู่กันด้วยนะ ไม่แน่นะ ให้ 1 กับ 5 อาจจะออกมา 15 ก็เป็นได้นะ นะอย่าลืมนะ1กับ5เอา5กับ1มาจับคู่กันด้วยเนาะต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ปกติก็เหมือนกัน1กับ5 13 18 16 53 58 56กัน14 54 17แล้วก็10เน้นที่1ฟัน1ตัวเน้น13 18 16แล้วก็58 3ฮานอยก็เหมือนกันแหละ1กับ5มาเนี่ยมาแน่นอนฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอย VIP VIP ก็เหมือนกันเลย1กับ5 17 18 16 57 58 56การ10 50 13แล้วก็14ตัวเน้น17 18 16แล้วก็58มีมาแน่นอน1กับ5วันเนี้ยสำหรับแนวทางนะครับฮานอยวันนี้ก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ